ทางนี้ได้บ้านตรงนี้
มาเบิ่งแน่นี่ มาเบิ่งแน่จ้า พุ้นนะ
โอ้ย พุ้นนะครับ
เฮ้ย
เป็นเห็ดระโงกขาวนะครับ
แม่นจ้ะ
พุ้นนะ
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว
เอ้า อุ้ย ขวามือมานี่บาน
สีสวยๆ เอ้า สีแดงคือกันกับว่าหันหน่อยวิ
อีก
เออ ตัวนี้ก่อนในวินได้ปะ
เอาเลย
เอาเลยเนาะ
เก็บไปเลย ผึ้งขาวสีชมพูครับ เขาหน่วยนี่แหละครับ ออกหลายที่สุดนะครับ ในแถบนี้ครับนี่ คือภูจอง
ผมที่ไหนวินเนี่ย พุ้นนะ จัดหมักแห้งจากคะแนนจัดการเลย
เมื่อวานนี้น้องจองเนี่ยเป็นเห็ดระโงกเหลืองหลายกว่าเนาะ
แม่นจะส่วนมากเนาะ
มานี่ว่าจันเห็นอยู่ครับระโงกเหลือง
บ่เป็นหยังไอ้วิน ขาวก็เอา เป็นหมู่บัดนี้
พอหมู่แล้วน้องหนึ่ง
เป็นเห็ดอยู่ไหน
นี่ไข่
เฮ้
ตัวนี้ พูด
เฮ้ ปาดเลี้ยงไปเลย อ้อมโพดเลยบัดนี้ สุดยอดจ้า มื้อนี้